เพิ่นโทรมาบอกอยู่ เอาว่าแม่น
พี่น้องครับ ยาย เพิ่นหวัดดีแล้ว
หวัดดีจ้า อันมากับไผ
สาดงามมัน
เออ
คุณน้องมากับไผนี่
เพิ่นมา
มากับปลาร้า
มากับสามีครับ
ลงอยู่
เพิ่นลงอยู่ เออ
เปิดหน้าได้อยู่ดอกเนาะ
เปิด เปิดเลย เปิดเลย เออ ครับพี่น้อง มื้อนี้พอดีคุณเมากับท่านปลัดเพิ่นมายาม มายามยายนาง
เจ็บแอวได้
นี่ล่ะเด้อ
ผ่าตัดหมด 4-5 แสน เออ ยายอยากผ่าบ่
นี่เด้ นี่เด้
เออ เออ
เข้าเราไปหลอกเก็บเก็บละติ
เออ
อัน
โอ้
นั่นเด้ ขั้น
เออ เออ
ผ่าตัดอีหยังนี่
ไอ้กระดูกเคลื่อน
กระดูกไหม
ยาย หมื่นหิมะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์ มิฉะนั้น
มาผ่าอยู่เมืองไทย
เออ มิฉะนั้นกะ
ยายก็ที่ตลอด
บวมน้ำเกลืออยู่
เออ
บวมยานอนอยู่โรงพยาบาล 3 อาทิตย์
บ้านเฮาบ่มีหิมะดอก แต่ว่าระวังหมื่นตม ยาย
หมื่นเสียควาย เลี้ยงควาย
หมื่นตมมีหยัง
เมื่อคืนน่ะควายออกลูก บ่ได้นอนเบิดคืน
ได้เบิ่งคลิปยายบ่
วื้อ
เกี่ยวข้าวเลย
เออ
เกี่ยวข้าวดำนา เพียงพี่ขี้ตม
เออ
จะเป็นขยันค่ะ
บ่ทันได้เลือก
จักได้จักสอบก็อันเขา หัวควนอาจารย์ไปท้ายเขาประมาณนี้นะ
มื้อนั้นไปเจ็บบักทั่ว
นั่นได้เก็บสอบอยู่
เออ
เกี่ยวเขาเก่ง
ปีกายได้ไร่ละหนึ่งสอบ ปีนี้ได้ไร่เท่าไหร่ยาย
ปีนี้ได้อัน 20 กว่าอยู่
เออ
จะพอ
น้ำมีอยู่ เก็บไว้
จ้า
เก็บไว้
เออ เดี๋ยวสิเลือกเอาดอก เดี๋ยวเพิ่นสิได้ เดี๋ยวคุณมาเรียกเอา มา เรียกเอาว่าที่ศาสตร์
เดี๋ยวอันไปอันยิบอันถวายวัดเพิ่น จ้า
เออ เรียกเอา นั่งเรียกอยู่นี่เลย ท้ายเรียก
นี่แหละ ยายจำไว้แล้ว แล้วหันกับผูกหัว แล้วหันกับบ่ผูก
เอา เออ ลายเดียวกันบ่นี่ยาย
คันมีลายเดียวกันก็ยิ่งดีพะนะ
เอาเลือกสิเลือกจังใดเบิด
เรียก เรียก
เออ นี่ลายจังสิมันลายเดียวกันบ่แม่นบ่
ลูกผู้อยู่กรุงเทพฯนั่นก็มา
เออ
ลายเดียวกัน
เนี่ยแล้ว
เออ เรียก
ลายเดียวกันเนาะอาจารย์เนาะ นี่เนาะ
เออ
แต่ว่า
เพราะว่าสิเย็บต่อกันได้ให้พระนั่ง
ฮะ
ฟังเพลงแล้วเด้อ ฟังเลยยังก็ยามบ่าย 2
เออ เออ
เพลงหยัง
เพลงหยังก่อนเนาะ
โอ้ย ปิดปากเขาอะ มันพ่อกระเทือน
ฟังได้ก็
เออ เอ้ย อันใดมันงามออกมายาย
บ่ ซื้อแล้วนั่นนะ
เออ อันใดงามออกมา เออ
อ๋อ อัน เอาลายมันคือกันมา
ลายคือกัน ลายคือกัน
ใส่วัดอะนะ
ลายคือกัน
อันเพิ่น
อันเพิ่นเฮ็ดศาลาใหม่อยู่บ้านนั่นนะ
วัด เอาไปถวายวัดใด วัดอยู่บ้าน
วัดอยู่บ้านนี่ล่ะ
อำเภอบ้านดุง
จ้า อยู่บ้าน
แต่ว่า เอ
อยู่บ้านดุงเนี่ย
บัดที่นี่ก็บัดสิถามอยู่ว่าอันท่านปลัดเพิ่นนั่นไปอยู่สร้างคอมหรือว่าอยู่บ้านดุง
อยู่สร้างคอม
อ๋อ อยู่สร้างคอม เอารุ่นๆ ให้ได้นำนายอำเภอเด้อ
ได้ ได้ ได้
ได้แน่นอน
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 เฮ็ดหยังก่อ
ฮะ
เพิ่นไปลงอันใดบ่
เอากะสิ
โอ้ สอบ
จากปลัดกะสิไปเป็นนายอำเภอตัวใหญ่ เออ
ได้เด้อ
เออ
ได้ บ่ได้ยังได
เออ
ติวเข้มปานนี้
<laughs> ติวเข้มมาติวโดยตรง
คืออันลูกยายลง อบต. หาคนแม่นบ่
ได้บ่บัด
คมเอ้ย
ได้บ่
แม่กะลุ้นนำ
เอ้ย
ได้ที่หนึ่งเลยแม่
บ่
ว่ามีลูกเป็น อบต. ตัวนี้
มีแล้ว ทุกคนนั่นล่ะ
เออ มีแล้ว
ดีใจนำ
ดีใจนำครับ
พร้อมกันละครับอาจารย์
เออ ดีใจนำเด้อที่ได้อบต.
นั่นแหละยายทั้งเครื่องน่ะสวย
จังหวะ
เออ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว
สิเอาไปหยิบเองดอก สร้างอยู่บ้านหยิบงามอยู่
ตู้จนบ่มีสิใส่แล้ว ตำสาด
ตำขยันค่ะ
พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเจ้าแรกครับ คุณเมาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ มาซื้อสาดนำยาย สิไปเฮ็ดบุญอยู่วัด
จังได๋ล่ะ คุณเมาบ่เฮ็ดก็บ่เป็นใจดู
เออ
เอาลูกมาหาวังหัน ลูกมานอนนำแม่
สีเดียว อาจารย์ สีเดียวกันบ่
มันก็ลายเดียวกันนั่นล่ะ
เนาะ
เออ แม่ตำสาดซั่นดอก ลุกขึ้น
เอา
ตี 3
ยายว่าที่มาเรียกให้เพิ่นยาย
เออ มัน
มาเรียกให้มันคือกัน คือสิต่อกัน
จังว่าเรียกลงไปอีกก่อน
นี่เด้
โอ้
นี่เด้
ครับ เหลี่ยมตาจักหน่อย เพราะว่าใส่แฟลชเปิดแฟลช
โอ้ย อย่าให้คนแอวบ่ดี
ไอ้น้อง ไอ้มีบักกวดยังบ่ล่ะ บักกวด เออ
ไปต่อย
ต่อย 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 ปาก ไอ้
ว่าสิให้เด็กน้อยมาหั่นให้อยู่ บางหั่นลูกมากก็ได้หั่นก็บอกนี่ให้
อันนี้ก็บ่แม่นสีคือกัน
คือนะ ต้องพื้อออกบังกัน
แม่กำลังสิเรียก
งามเบิดซุผืนนั่นล่ะ
เออ ปาดอย่างนั้นครับ
งามเบิดซุผืน แต่ว่าอยากได้สี ฮะ สีนี่ก็สวย
ก็สิไล่บ่คือกัน ตีได้ไหม ตั้งชื่อให้ยายว่า นางแว่กาแฟดับ
เออ
บัดนี้ยายก็มักหลาย คันเช็ดหยังก็แว่เนี่ย
เออ
ไป แล้วเลยได้ใส่ชื่อให้ว่า
ครับ ซั่น พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ยายสิขายสาดครับ ก็สิขายประมาณจัก 10,000 บาทนี่ล่ะ บ่ขายหลาย รอบละ 10,000 บาทครับ ยายนางสิขาย เริ่มสิขายได้ปีใหม่แล้ว เออ พูดอันใหม่เพิ่นน่ะ
คือว่าแบบว่ามันแว่ มื้อนี้กูเฮ็ดได้นี่ก็แว่
เออ เออ
โอ้ย ที่ร้านก็อัน
เออ
เฮ็ดลายเดียวกันจักอันสามสี่ผืน
เออ นั่นล่ะ
นี่ๆ จังได๋กู
ย่างไปนากะระวังตม ระวังหยังเด้อยายเด้อ ระวังตมเด้อ มันสิมื่นหิมะล้ม สิได้ผ่าตัดคือเพิ่น
บ่ได้คู่
จ้ะ
อ๋อ
เออ เออ นั่นน่ะ เออ คือกันคู่หนึ่ง
แล้วหมูกุมันแซงแห เขาเจ้าแว่นี่จากเลยบ่ได้ไป
เออ ไปไสก่อมื้อเช้าผมโทรหา
ไปขุดมันแซงเราเหย
ได้บ่มันแซง
ท่านไหนจังไดหมู่นี่จัก
แม่ เออ มีครูอีกบ่ยาย
มีครูว่าหาครูมายาย ยายมันขาดครู
โอ้ย จะแม่นเฮ็ดให้มันขาดครูดอก
เอาคนบ่มีครูนะ
โอ้ย
คนบ่มีครู
เฮ็ดให้มันมีครู
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้ละ พอดีมื้อนี้
สีส้มๆ ก็บ่มีครู
ขอบคุณท่านปลัดแล้วก็คุณหมอหลายครับ ที่มาแวะมายามยายครับ
ขนาดที่แรกแอวบ่ดีเด้อนี่
มาบ้านอาจารย์คมมาละ มาเอาข้าวกอข้าวกำเอาหลายอย่างอยู่ บ่มีแนวฝากเด้ มีแต่ของแปลกๆ ฝาก พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเรียกสาดซอยเพิ่นกัน ไปแล้วครับคุณหมอ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ยาย ยาย บ๊ายบายนะยาย
จ้า บ๊ายบาย
ไปขุดมันแซงวะที
ขุดมันแซง
ไปตีไหน
ไปวังอัน 2-3 โมงนี่ละ
โอ้ นึกวันไปตี 3
ไปแล้วหมู่เขาเจ้านี่จาก
เออ เอา
นั่งกันว่าสิไปไป
เออ
เจ้าเลยได้ขึ้นมา
เออ